สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าด้อมส้มฟังทางนี้ สมศักดิ์เจียมโผล่ฟันเปรี้ยงพิธาไม่ได้เป็นนายก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลซึ่งปัจจุบันนี้เป็นผู้ลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสและก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ด้วยนะครับ สมศักดิ์โพสต์ใน เฟซบุ๊ก มีเนื้อหาดังนี้ครับ สมศักดิ์บอกว่า ผมดูดูแล้วเนี่ยนะครับ ผมมีความเชื่อ ในหมู่ก้าวไกลจริงๆนะครับว่าพิธาเนี่ยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างน้อยก็ในช่วงแรก โดยเฉพาะที่ฟังจากปิยบุตรเขาพูดเอาไว้ ดูท่าและพวกนี้เนี่ยจะเชื่อกันจริงๆนะครับ แต่เอาละผมบอกตรงๆดีกว่าว่าผมยังมองไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นจริงขึ้นมาได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นกรณี ไอ ที วี หรือไม่ว่าจะเป็นกรณีของสวหรือไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือทั้งสองทางนั่นแหละครับ